ก็สวัสดีทุกคนชาวไทยชาวอีสานกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกลับมาช่วง รีวิวของกันอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ของเทพอีกแล้ว อันดับแรกก็เป็นพวกเสื้ออะไรพวกนี้ก่อน อันนี้ก็ไม่ต้องรีวิวนะมันเหมือนเดิมอ่ะ อันนี้ไม่ต้อง เป็นชุดเรื่องของชุดก็ ผมได้มาใหม่ก็เป็นชุดบอลที่จะหมดลงในอีก30 วันนะ เนี่ยผมใช้ตัวลิง ส่วนกางเกงเหรอกางเกงก็จะเป็นส่วนกางเกงหมูเด้งที่ได้มาใหม่นะ กางเกงหมูเด้งน่ารัก แล้วคนกางเกงหมูเด้ง นี่เป็นไง ผมไม่ได้อวดนะ แต่ผมยังไม่ได้ทำอะไร ตามกฎอะไรแต่มันก็ได้รับฟรี เดี๋ยวดิ ส่วน skin ปืนก็นี่นะ F4 ก็เหมือนกับตอนที่ผมอยู่ rank Gold แหละ สมัยแต่ก่อนนู้นดูมันจะไม่หายไปเลยพวกเนี้ย สำหรับผมชอบใส่เฮ้ยผมชอบใส่F4 skin นี้นะ เอก็เอเอใครไฟมันก็หายไปแล้ว และแค่ AK ทอง ที่ไม่รู้จะหายไปตัวไหน นี่นะ นี่ ส่วนไอ้ตรงนี้ก็จะหมดลงในอีก30 ชั่วโมง12 ชั่วโมง30อะไร อันนี้ก็อะไรมาใหม่แล้วเนี่ยนี่เป็นไง ปฏิบัติเลย นี่นะ เรื่องของปืนกล เฮ้ยปืนกลมือ นี่ก็จะเป็นสีชมพูนะ MP40 นี่สีชมพู อันนี้ผมชอบใช้เนี่ยเป็นสีแบบ เป็นสีไฟเนี่ยไฟอ่ะอันนี้ แต่เป็นเชือกของลูกซองก็นี่นะ เป็นซองยาวเดียว นี่อันนี้หาย นี่มีดในตู้ ระเบิดก็นี่นะ แบบนี้เลยระเบิดไฟ ระเบิดโจรสลัด ระเบิดวัฒนวีนเฮ้ยระเบิดวัฒนวีน นี่นะระเบิดคนก็ไม่มีไอวอลก็เป็นไอวอลแบบได้รับฟรีนี่ไอวอลหมูเด้งเอ้ยไอวอลหมูเด้งอะไร ไอวอลได้รับฟรี ส่วนไอวอลนี้นี่ อีก8 วันอีก14 ชั่วโมง นี่นะ นี่ เท่มาก ไอวอลนี้ทุกคนเห็นสมัยตกก่อนนู้นผมโคตรชอบไอวอลนี้ไปใช้ใช่ไหมแต่สมัยนี้ไอวอลหมูเด้งจะอยู่ตลอดกาลนะครับ <laughs> นี่ไอวอลหมูเด้งนี่ น่ารักจังโคตรน่ารักเลย เห็นปะ โอ้โหทุกคน ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตัวละครนะเรื่องของตัวละครก็นี่นะไอ ห้องอาคง ชื่อวัด ต่อไปก็เป็นหน้าโปรไฟล์นะ นี่หน้าโปรไฟล์เอ้าไม่ใช่ เป็นโปรไฟล์นี่โปรไฟล์ เป็นโปรไฟล์ก็จะมีโปรไฟล์ที่ได้รับฟรี กับโปรไฟล์ของไอ้หมาป่าอะไรนี่หมาป่าอะไรมั้ง ส่วนโปรไฟล์แรกๆที่ผมได้มาก็คือเป็นโปรไฟล์แรกที่ผมได้มาก็คือโปรไฟล์นี้นะ ใช่แล้วก็โปรไฟล์เมทอสแล้วโปรไฟล์ อะไร แล้วก็โปรไฟล์รูปหญิงที่เข้ากับหมูเด้งมากอะ แล้วก็ โปรไฟล์อะไร ผมไม่รู้ โปรไฟล์ตอนที่ผมขึ้นแรงแดงนะโปรไฟล์41ตอนที่ผมขึ้นแรงแดง แล้วก็โปรไฟล์ปีศาจ โปรไฟล์หมูเด้งแล้วก็โปรไฟล์ที่ผมเอามาใช้ก็คือ โปรไฟล์2024ฮะ รถเหรอ รถก็มี2 skin นะ เดี๋ยวรถก็ผมก็มี skin เหมือนกันนะครับ ขอสุ่มหน่อยดิได้อะไร ได้ อยากสุ่มอ่ะ เฮ้ยได้แล้ววะ ตัวอีกเฮ้ยเอาอีกดิเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ได้อะไรที่แบบไม่ใช่เอาผู้หญิงอันนี้อะไรอ่ะ เจ้าผู้หญิงไม่ได้แล้ว เจ้าผู้หญิงไม่ได้ โอ้โหของผู้หญิงนะทุกคน <coughs> นี่ ก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราตัวหญิงก่อนดิ ตัวหญิงไม่ใส่กางเกงโมเด้งได้ไหม อู้ ใส่ได้ เดี๋ยวใส่สบอลด้วย แล้วก็อะไร ใส่แว่นนี้ครับ นี่ แน่ นี่เท่กันเยอะก็แค่นี้แหละ เนี่ยเคลลี่ผมใช้เคลลี่